ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาติดอยู่ที่แพกันอีกแล้วนะคะ กับน้องปางSoomnyViviiCh
Channel
โอ้โฮเรามาติดแพอีกแล้วอะแล้วรอบนี้เนี่ยเหมือนเราต้องเริ่มต้นใหม่เลยอะสวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องทักทายกันก่อนนะคะ ครั้งนี้เนี่ยอยู่ด้วยกันกับพวกเราสองคนในเกม Raft นั่นเองค่ะ
วู้ฮู้
ก็ตื่นเต้นเบอร์นั้นเลยอะ
เออตื่นเต้นดิวันนี้พี่แจงจะพาเราทำอะไรอะ
ฉันคิดว่าเราติดแพมาก็หลาย part แล้วเราไม่เคยมีคอมพิวเตอร์ใช้เลยสักครั้งเดียวครั้งนี้ฉันอยากจะมาสร้างห้องคอมในฝันกลางทะเล
เออ โอ้โหแบบหรูหราปะ
หรูหราหมาเห่า
โอเคเดี๋ยวต่อแพเพิ่มอีกสักนิดนึงแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวพี่แจงตกเนาะ
อืมฉันไม่กล้าเดินเลย <chuckles> ฉันไม่ขยับไปไหนทั้งนั้นน่ะ
เอาประมาณนี้ไหมเพราะว่าห้องคอมมันก็ไม่ต้องใหญ่มากหรอกเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราทำพื้นก่อนไหมแบบว่าทาสีพื้นก่อนเพราะว่าจำได้ว่าคราวที่แล้วแล้วปาเนี่ยเราวางเฟอร์นิเจอร์แล้วเราค่อยทามันก็เลยเละเทะไงพี่
อ๋อเออใช่ๆๆถ้าอย่างงั้นเนี่ยฉันขอวางสีพื้นเป็นสีเทาได้ไหม
ได้
เออเพราะว่าห้องคอมฉันปกติที่แบบว่าใช้ในชีวิตประจำวันก่อนที่ฉันจะมาติดแพเนี่ยฉันก็จะใช้พื้นสีเทาอะส่วนห้องอะก็จะเป็นสีดำ
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันสร้างผนังให้เลยแล้วกันนะเพื่อเป็นการ save ไม่ให้เธอตกลงไป
ได้เดี๋ยวฉันจะช่วยทาสีเอง
A few moments later.
เรียบร้อยวู
ว้าว เราสามารถเดินได้ทั้งแพแบบไม่ตกแล้ววิ
้ ยูฮู
อันนี้ก็คือห้องคอมของเรานะคะข้างบนเนี่ยเรายังไม่ได้คิดว่าเราจะสร้างเป็นอะไรดีแต่ว่า <tsk> เปิดโล่งแบบนี้ก็ดีนะเดี๋ยวหาแบบร่มกันฝนเอา
งั้นเดี๋ยวฉันจะรังสรรค์แบบเป็นชั้นลอยตรงนี้ขึ้นมาให้นะ
เออเอาดิเอาดิโอเคขอแบบสวยๆหน่อยนะเป็นชั้นลอยแล้วก็มีบันไดอย่างงี้เหรอแบบขึ้นไปดูบนดาดฟ้าได้
ได้ได้ได้ ใช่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 ชั้นลอยเนี่ยจะแบบเนี่ยตรงเนี้ยเห็นปะ
โอเค ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นชั้นลอยฉันว่าฉันจะทาเป็นสีเทาด้วยดีกว่าจะได้เข้ากับพื้นข้างล่าง
ได้แล้วชั้นลอยของเราก็ต้องมีเสาด้วยพี่แจง
เออสร้างเสาเลย
นี่สร้างสองเสาพอแล้วก็ตรงนี้ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ เรียบร้อยแล้วบันไดอ่ะพี่แจงพี่แจงเลือกบันไดให้หนูหน่อยดีว่าเอาแบบไหนดีอ่ะ
บันไดเหรอ
อืม
อยากได้บันไดแบบไม่ต้องอลังการมากเท่าไรหรอก
โห ไม่อลังการเลยเอาบันไดเข้าไปอีกหน่อยได้ปะ
<laughs>
ไม่รู้เลยบันไดบ้านเรา
ได้แบบนี้ไหมอะนี่
ไม่เอาอะแบบนี้สวยกว่าพี่ลองคิดสภาพนะสมมติเราจะทำงานใช่ปะเราทำงานเสร็จปุ๊บโอ้ย
ฉันขอโทษ
เราทำงานเสร็จแล้วเราแบบเราเหนื่อยๆอะพี่แล้วเดินขึ้นบันไดแบบบันไดลิงอะพี่ว่าเราไม่ขาดใจตายกลางบันไดเลยเหรอ ไม่เอาอันนี้ไม่สวยนี่เดี๋ยวทำเอง
เออนั่นน่ะดิ โอ้โฮเหมาะกับเป็นห้องเล่นเกมจริงๆเลยอะ
แต่เราไม่จำเป็นจะต้องใช้แผ่นกันเสียงเลยนะพี่แจง
ทำไมอะ
เพราะว่าเราอยู่กลางทะเลแบบเนี้ยใครเขาจะมาว่าเราว่าเราเสียงดังถูกปะ
เออใช่เพราะว่าที่นี่เนี่ยมันไม่มีเสียงอะไรเลยยกเว้นเสียงนกกับเสียงคลื่นแล้วก็เสียงฉลาม
อืม ฉลามร้องร่าวจริงๆเหรอ
ไม่รู้อะฉันก็ไม่เคยเจอฉลามตัวเป็นๆสักทีหนึ่งอะ
งั้นอุ้ยมันมืดแล้วอะเรานอนกันก่อนดีไหม
เออก็ดีนะง่วงแล้วอะ
งั้นเดี๋ยวเราสร้างแบบเป็นเตียงสำรองก่อนแล้วกันเดี๋ยวฉันดูให้นะโอเค
เรียบร้อย
เรานอนกันก่อนแล้วกัน
Day 2.
เอามาวางแผนกันดีกว่า
ไม่รู้อะ
เราจะแยกกันทำเลยดีไหมล่ะเดี๋ยวฉันอะทำหลังคาให้เองส่วนเธอลงไปตกแต่งเป็นโซนทำงานของพวกเราสองคนก็ได้
โอเคได้เลยงั้นเดี๋ยวฉันจะสร้างห้องทำงานอยู่ตรงไหนดีอะ
เออฉันคิดว่าตรงเนี้ยมองลงไปจากข้างบนเนี้ยเห็นเลยดีกว่านะเพราะมันก็ดูดีนะเป็นไง
เออ จัดไป ถ้าอย่างงั้นเนี่ยฉันต้องหาพวกโต๊ะก่อนเพราะว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยจะวางไม่ได้เลยถ้าไม่มีโต๊ะดีๆ
โอ้โหงั้นเดี๋ยวฉันสร้างหลังคากันแดดให้พวกเราสองคนก่อนนะ
ใช่
อาจจะเป็นหลังคาแบบเล็กๆน้อยๆอะเนาะแบบไม่ได้แบบยิ่งใหญ่มาก
โต๊ะคอมพิวเตอร์เนี่ยต้องมีหน้าตาที่ ดูดีแล้วก็ดูน่านั่งเล่นเกมได้สบายๆ
เอ๊ะ โหแค่คิด
เอ๊
ก็อยากทำงานแล้วอะ
ใช่เหรอเธอเนี่ยนะอยากทำงานเธอกล้าพูดเนาะคำพูดพวกเนี้ยไม่น่าออกมาจากปากคนอย่างเธอได้เลยอะ
อืม ร้ายจัง
<laughs>
มันเป็นคนร้ายๆอะเราอะมีโต๊ะคอมด้วยอะ
ใช่มันมีโต๊ะคอมด้วยแป๊บหนึ่งฉันขอหมุนดีๆก่อนเมื่อกี้ฉันสร้างผิดไปนิดเดียว โอเคค่อยยังชั่ว
ประมาณนี้ได้ไหมพี่แจง
ได้เฮ้ยสวยอยู่
ใช่ไหม
ทุกคนคะทุกคนคะอันเนี้ยไอ้ปางอะมันไม่รู้แต่แจงจะบอกทุกคนนะว่าโซนของแจงอะแจงจะสร้างให้แบบเป็นที่หรูๆอยู่ดีๆเลยส่วนโซนของไอ้ปางเนี่ยจะเป็นที่แบบเป็น gaming ระดับล่างอะไรอย่างเงี้ยแบบคอม
ฉันไม่รู้จริงเหรอ
<laughs>
นี่ฉันไม่รู้จริงใช่ปะ
สงสัยพูดดังไปขอโทษขอโทษ
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันขอไปอยู่ที่มุมก่อนเธอพูดต่อเลย
<laughs>
<laughs>
ฉันพูดเล่นฉันพูดเล่นเดี๋ยวสร้างให้เหมือนกันเนี่ยแหละ <chuckles>
ไม่งั้นฉันจะย้ายตัวเองขึ้นไปอยู่ด้านบนแล้วนะ
พูดเล่นพูดเล่น
ร้ายกาจมากเลยอ่ะ
1 hour later.
โอเคเราปกติเรานั่งทำงานกันทุกวันนี้นะคะพวกเราเนี่ยก็ต้องใช้2จอเหมือนกัน
ใช
จอหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเอาไว้มอนิเตอร์
่
ส่วนอีกจอหนึ่งอะก็เอาไว้แบบเล่นเกมอะไรแบบเนี้ยเนาะ
อีกจอหนึ่งเป็นมอเตอร์
อืม อันนี้เรามองจอเสร็จแล้วนะคะอันนี้ก็คือมุมหนึ่งของแจงอันนี้ของแจงส่วนอันนั้นของน้องปางนั่นเอง <chuckles> ก็เธอบอกว่า <chuckles> อยากเล่น อยากเล่นจอใหญ่ไม่ใช่เหรอ
ถ้าแกซื้อทีวียักษ์มาให้ฉันฉันยังไม่โกรธเท่านี้เลยนะเว้ย
<laughs> <laughs> อยากได้ตัวใหญ่ๆเลยปาง
ใหญ่ดีพี่หนูชอบ <laughs> เดี๋ยวนี้ทีวีเอ๊ะเดี๋ยวนี้จอคอมเขามีหมวกด้วยเหรอ
<chuckles> หมวกคืออะไร
ใส่หมวกด้วยอ่ะ
<chuckles> ฉันไม่รู้ว่าฉันจะวางคีย์บอร์ดไว้ตรงไหน
เราแยกกันอยู่นะพี่
อย่าบูลลี่ดิปางรู้จักเบ้าของวินเทจอะ
โอเคนะพี่หนูว่าดีเลยอ่ะ
<chuckles>
โอเคค่ะทุกคนปารู้สึกปลื้ม
เอ๊ะ <chuckles>
ประทับใจมาก
อันต่อไปเนี่ยฉันคิดว่าเราจะต้องเริ่มการตกแต่งแล้วเพราะว่าเราจะอยู่ห้องคอมที่ไม่ตกแต่งไม่ได้
ฉันอยากติดไฟอ่ะ
เออทำไฟดิทำไฟฉันจะวางพรมใต้ โต๊ะคอมของตัวเอง
เนี่ยตรงหน้าคอมเราตรงนี้เราติดไฟดีป่ะแบบเป็นอย่างเงี้ย
เอาเดียวดิ
เนี่ยเพราะว่าเราจะได้มีความสว่างด้วยไง
ใช่
โอเคเดี๋ยวฉันติดให้นะ
ส่วนข้างบนเนี่ยฉันว่าเอาเป็นห้องนอนก็ดีนะปางเพราะว่า ปกติอะเวลาเราเล่นเกมเสร็จอะเราก็ต้องแบบนอนหลับพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งก่อนที่แบบจะมาเล่นเกมต่อคือถ้าจะเล่นเกมหรือว่าทำงานเกี่ยวกับจอคอมอะแม่อะชอบบอกว่าเราต้องพักผ่อนสายตาให้เยอะๆหลับตาบ้างก็ได้แล้วก็ รู้จักแบบ ระหว่างวันก็ต้องงีบด้วยตามันจะได้ไม่ล้าอะ
งีบนี่เป็นอะไรที่แบบไม่ค่อยมีเสียงป่ะ
คือยังไงอะ
อ๋อนั่นมันเงียบ
เฮ้ยโอ้โฮน่าอยู่ชะมัด
น่าอยู่ชะมัดเลยไง
ใช่แล้วก็จะมีตู้เย็นเดี๋ยวจะสร้างเคาน์เตอร์ด้วยเอาไว้วางพวกเครื่องชงกาแฟอะไรแบบเนี้ยเนาะ
โอ้โหสวยนะเนี่ยเลิศเลย
เราจะมีอันนี้ก็คือ ทีวีจอยักษ์รู้จักไหมทีวีแบบเอาไว้มอนิเตอร์อะนี่เราจะติดไว้ข้างบนนี้เลย
โอ้งั้นเดี๋ยวฉันเอาไฟออก
เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน อาฉันเอาออกให้แล้ว
โอเค มันก็ยังขัดขัดกับตัวฉันอยู่
ทำไมเหรอ
<laughs> ยังไงมันก็ยังขัดกับคอมอยู่ดีอะ
<chuckles>
ยังไงคอมฉันมันก็เท่เจ๋งแจ๋วเกินไปว่ะ ฉันมองยังไงมันก็เจ๋งแจ๋วเกิน
<laughs> ฉันอุตส่าห์สร้างจอคอมจอใหญ่กว่าของฉันอีกนะปางเธอก็ต้องภูมิใจในของของตัวเองดิ
ขอบคุณนะ
อืม
ฉันซึ้งใจสุดๆเลยอะ
มันหวังดีอะเนาะ ข้างบนเสร็จยังเฮ้ยเสร็จแล้วนี่นาของฉันน่ะก็เสร็จแล้วนะคือคอมพิวเตอร์ของพวกเราอะจริงๆแล้วห้องคอมอะมันไม่ต้องการอะไรเลยทุกคนเพราะว่าอยู่ไปอยู่มาเดี๋ยวมันก็จะรกด้วยตัวของมันเอง ใช่ไหมปาง
ใช่แล้ว
และนี่นะคะก็คือ ห้องอัดเกมหรือว่าห้องเล่นเกมในฝันของพวกเรานะคะก็จะมีนี่เลยมีจอคอมพิวเตอร์นะคะ2จอปกติก็จะใช้แบบนี้นั่นแหละค่ะจะใช้2จอเหมือนกันของปางก็2จอเปล่า
สองจอ
2จอเหมือนกันค่ะจอหนึ่งเนี่ยไว้มอนิเตอร์จอหนึ่งก็เอาไว้เล่นเกมนะคะแล้วก็จะมีจอใหญ่ด้วยอันนี้ก็คือเอาไว้ดูหนังแล้วก็มอนิเตอร์ได้หลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะทุกคนเดี๋ยว
เบิ่มเบิ่ม ใช่ อื ม
ก่อนไปเนี่ยขอสร้างไอ้นี่ก่อนดีกว่า
อะไรอ่ะ
ฉันอยากได้เป็นโซฟาตัวหนึ่งอะ
เอาดิเอาดิ
เพราะว่าเราจะได้เอาไว้ดูหนังกันไง
อ๋อข้างบนนี้เป็นโซฟาดูทะเลส่วนข้างล่างเป็นโซฟาดูหนังเนาะ
ใช
โอ้โหน่านั่งสุดๆไปเลย
่ เนี่ย ใช่ไหมฉันบอกแล้วก็คือ เล่นเกมเหนื่อยๆแล้วโอ๊ยอยากดูหนังจังเลยอะเปิดทีวีปุ๊บแล้วก็จ่องอยู่กันอยู่ตรงนี้
อู้ ใช่ ว้าวเยี่ยมไปเลยดูดิ
ว้าว
โอ้โห
สุดยอดตรงข้างหลังเนี่ยตรงนี้ก็จะเอาไว้ทานข้าวนะคะเป็นที่ทานข้าวของพวกเรามีตู้เย็นแล้วก็มีเสบียงพร้อมกาแฟพร้อมเลยนะคะวันไหนแบบทำงานหรือเล่นเกมง่วงๆเนี่ยก็มาจิบได้แล้วก็มาที่ส่วนของข้างบนบ้างเดินขึ้นบันไดมาตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องนอนเลยนะคะเวลาตาล้าๆหรือว่ารู้สึกเหนื่อยอยากพักผ่อนเนี่ยก็ขึ้นมาพักผ่อนได้พร้อมกับอุ๊ย
โอ้ เกือบไปแล้ว
พร้อมกับมุมที่สุดสงบกับเตาผิงอันอบอุ่นเป็นไง
โอ้ยมันเริ่มจุดแล้วอ่ะเพราะว่าฟ้าเริ่มมืดแล้ว
ก็วันนี้เนี่ยพวกเราสองคนก็สร้างห้องคอมของตัวเองสำเร็จแล้วนะคะทุกคนปกติเพื่อนๆเนี่ยมีห้องคอมหรือว่าห้องเล่นเกมแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพวกเราทั้งสองคนได้นะคะ
ใช่แล้วครับผม
ส่วนครั้งนี้เนี่ยจุ๊บแจงกับน้องปางคงต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราสองคนด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่พวกเราสองคนลงคลิปหรือว่ามีการไลฟ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดมีการแจ้งเตือนและสามารถเข้ามาดูกันได้แบบทันทีทันใดก่อนใครเพื่อนกันไปเลยเนาะส่วนครั้งนี้เราไปแล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย อุ้ยตรงนี้มันวิวดีมากเลยพี่แจง
ใช่แต่ว่าเธอดูวิวไปเถอะฉันขอไอ้นี่ก่อนนะฉันเล่น
เนี่ยมานั่งดิ
GTA ก่อนเจอกัน
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิพี่พีไปด้วย
เร็วฉันจะเป็นเจเจแล้วเดี๋ยว
โอเคโอเค
พี่ๆพฤษภาเขาด่าเราไม่เข้าไปหลายวันแล้วนะ
โอเคโอเคโอเค
เจอกันใน GTA
ไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่านะไม่รู้คอมตัวนี้ไหวหรือเปล่า
<chuckles>